คุณวิเชียรสมภพลุ่งโลจน์นะครับบริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์โทร ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
อ้าวอ้าวแม่ขาขาอย่ามีปัญหานะครับเพราะว่าเตะขาแรงเหลือเกินครับแก่นอุบลมีหมัดด้วยอ่าดูในครับอ้าวกับอ่าแม่กัปตันทีมตีแม่พยายามจะชวนทะเลาะในบ้างครับอยู่นอกเดี๋ยวโอ้โหหมัดอีกแล้วครับอ้าวบวกหมัดคืนไปเลย
โอ้โห เราใจอย่างนี้เลยเนี่ยแก่นอุบลแดงนะครับสั้นกว่าเตี้ยกว่ากัปตันทีมลุยแทงตีไปตีได้ตีไปตีตีได้ตีไปเอามาล็อกล็อกล็อกมาแต่ว่าแก่นอุบลแกล็อกแขนไว้เลยนะครับสั้นก็จริงนะครับแต่ว่าแกล็อกบนเอากระชากไม่ล้มไม่เอาเทเอ้ยมาเนี่ยสุภาพบุรุษเลยนะครับไม่เตะตามไม่เตะตามฝ่ายแดงแก่นอุบลนะครับตันทีมเข้าเอาซ้ายลุยลุยกัปตันทีมลูกของกัปตันเคนเอา เอาขยับมาแก่นอุบลมาแก่นอุบลเอาสั้นกว่าเอาแทะโอ้โหลูกนี้สวย ก่อนจะก่อนจะตีได้เอาตีได้สองดอกเอาไม่ปะทะด้วยนะครับจะเล่นนอกเอากัปตันเล่นนอกแก่นอุบลลุย
โอ้โหนี่ครับ มาหาฝ่ายแดงโอ้ย มีทั้งเดี๋ยวจิ้มท้องเดี๋ยวขึ้นบนเนี่ยครับ มาแต่ว่าไม่สนจริงๆครับกัปตันทีมมาติดเข้าไปโอ้โหนี่ครับโอ้โหดูลูกเก่าลูกเก่าลูกนี้สวยเลยครับ
อ่ะกว่าจะถึงตัวนะครับกัปตันทีมต้องโดนไปก่อนนะครับแก่นอุบลนี่ขึ้นชื่อวงนอกอ้าวซ้ายกับหมัดอ้าวออกสกัดรุ่นน้องอยู่ไม่อยู่หมัดอ้าวโดนคืนไปบ้างครับ พยายามจะหาช่องหาเจาะได้ไม่ได้มาแต่เนี่ยครับลูกเตะขานี่เตะแรงเลยครับ
อ้าวแดงกัปตันทีมเนี่ยกับแดงแก่นอุบลนะครับน้ำเงินกัปตันที่เอาขาอีกแล้วแก่นอุบลโอ้ซ้ายไปมารูปร่างเสียเปรียบนะครับเอากัปตันมากัปตันอย่าเชือกไม่เอาเชือกไม่คล้องเอาเทออกมาโอ้โหลีลาใช้ได้เลยนะครับแก่นอุบลนี่กลับมาอยู่ตัวบนอีก
อือหืออ้าวว่าตอนนี้มาเหลื่อมนิดนิดรุ่นพี่ฝ่ายแดงครับแต่กองเชียร์ฝ่ายน้ำเงินบอกเดี๋ยวหนังชีวิตดูกันยาวๆครับนี่เพิ่งยกสามโอ้โหถ่ายไม่ออกเลยครับรูปเกมจะเป็นแบบไหนนี่ครับถึงตัวเสียบเข้าไปขวางป้ายไว้ศอกมาอีกโอ้โห
อ้าวนอกกับในครับนอกต้องให้แก่นอุบลอ่ะตั้งไว้ตั้งไว้กรรมการแยกแต่ว่าในวันนี้กัปตันทีมก็เริ่มจะยกได้นะครับอ่าแก่นอุบลตั้งตั้งป้อมเนี่ยครับหวดไปที่บริเวณขาครับ
มาโอ้โหชกสวยเลยอ่ะโอ้โหแก่นอุบลนะครับตีนซ้ายน่ากลัวเลยอ่ะแต่ว่ากัปตันทีมยังเฉย สีหน้าแววตาไม่ยีรานะครับเอาเข้าอีกเอากัปตันทีมเข้าอยู่ในระยะตีนไม่ได้นะครับเอาซ้ายอีกแล้วแก่นอุบลเอาขยับมากัปตันทีมอย่าช้านะอย่าช้านะเดี๋ยวขึ้นรถไม่จะเอาไปในตีไปดอกหนึ่งฟันแล้วแก่นอุบลเอาหมดยกหมดยกที่สาม
รายการมวยทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ ครับ ได้รับส่วนลดไปเลยครับ มิกเซอร์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่ร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่น ขอบคุณคุณจิ้นเจเจครับ และต้องขอบคุณโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ คุณวิเชียรสมภพลุงโลดนะครับ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
อ่ะตามกันต่อครับคู่เอกยกสี่ครับช้าไม่ได้แล้วนะครับกัปตันทีมครับถ้าช้านี่แม่แก่นอุบลแกเลือกแล้วออกแรงอ้าวซ้ายไปคืนซ้ายเทเทยัดเข่าเข้าไปเลยครับ
โอ้โหตัวเตี้ยนะครับแม่แต่ว่าตีนแรงตีนแรง นี่แหละครับอ้าวกัปตันทีมต้องเข้าอีก ไม่เข้าไม่ได้นะครับแก่นอุบลเอลซ้ายไป ดูกันง่ายนะครับแต่ว่าคันยากอ้าวขยับไปอีกกัปตันทีมกัปตันทีมขยับมาถีบไปทีหนึ่งแก่นแก่นอุบลแดงนะครับขวามือซ้ายสวยจับจับจับซ้ายไป โอ้ ถีบเขาแต่ว่าติดเบรกล้มเอง
<laughs> นี่ครับมายังยังยังมีโอกาสด้วยกันทั้งคู่ครับโอ้โหดูแลกแข้งกันแบบนี้ครับ โอ้โหแม่รุ่นน้องไม่เกรงใจรุ่นพี่เพราะฉะนั้นอย่างนี้มันสนุกเลยครับทีละแข้งทีละช็อตช็อตต่อช็อตเลยครับ
อ่ะหนึ่งปอนด์มีผลหรือเปล่าครับกางเกงสีแดงต่อให้ซ้ายไปครับอ้าวคืนมาซ้ายไปคืนมาซ้ายไปมาของฟรีไม่มีครับอ้าวดูในพยายามจะขวางพยายามจะป้ายล็อกมาล็อกยกได้ไหมตีได้ไหมตี มาบิดไปบิดมาใช้กำลังกันเยอะเลยครับ
โอ้โหไหนนี่อยู่น้ำเงินนะครับโอ้โหแต่ว่าตีนเนี่ยน่ากลัวมากเลยเตะแบบถ่ายหนังเลยอะฝ่ายแดงนะครับแก่นอุบลซ้ายสามสี่ดอกนะครับ เอาขวามามากัปตันทีม ซ้ายล่างก่อนเอาหนึ่งสองหมัดไปกัปตันทีมเข้าใกล้ใกล้ซ้ายของแก่นอุบลมาอีกแล้วเอาเอาซ้ายมากัปตันทีมอย่าอย่าเล่นเตะนะอย่าเล่นเตะนะต้องเล่นเข่านะเอาขยับมาเอาล่างไปก่อนเอาโต้ซ้ายคืนทีนึงกัปตันทีม แกนเอาแกนอุบลซ้ายไปไม่เอาขวามากัปตันทีมมันต้องคืนอย่างนี้เอาหายใจว่าต้องเอาซ้ายไปกัปตันทีมเริ่มแรงแรงแรงติด ติดเอาขวายังไม่ถึงแกนเอาแกนอุบลติดซ้ายออกมาติดนะครับกัปตันทีมเข้าใกล้อีกเอาซ้ายไป เอาเอาเอาซ้ายคืนมาอีกทีนึง
เอาเอาเอามาตอนนี้ ดูครับมาซ้ายจากเมืองดอกบัวโอ้โหคืนไปเหมือนกันครับมาสกลโอ้ย เนี่ยแหละครับโอ้โหมาคนละแข้งคุณทีผมทีเลยครับ
อ้าวไม่มีใครมีไม่หมัดด้วยแก่นอุบลอ้าวกัปตันทีมยกไปตั้งแขนสู้กันเสียบคาไว้คาไว้หักหักไม่ล้มครับอ้าวแม่คู่นี้นี่โอ้โหพลิกไปพลิกมาสนุกเร้าใจเลยครับ
โอ้โหต่ออย่างนี้เลยนี่คู่เอกวันนี้นี่เลยครับถูกมวยมันสนั่นเมืองมันอย่างนี้นี่เอาเสียโบ๊ทเอ้าจัดนะเอาจับจับจับเอาเอาเอาไล่ซ้ายไปเอาอีกเอาซ้ายไปให้หมดยกที่สี่โอ้โห สะใจคุณนายผู้ว่าจริงๆพักก่อน
คุณอาสมิงขาว เอฟ ซี คุณออส เค โอ มาคุณเอกชุมพรมาไปกัน full team เลยครับ
อ่ะไม่ไปไม่ได้นะครับเจอกันวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับดูฟรีเลยครับเก้าคู่เอกมาลุ้นกันครับสามนาทีสุดท้ายครับคู่เอกนำรายการแก่นอุบลหรือกัปตันทีมครับชัยชนะจะตกไปอยู่ที่ไหนครับ
เอาไฟแดงนะครับแก่นอุบลน้ำเงินกัปตันทีมต้องเข้าแล้วนะครับเอาจับขึ้นไปซ้ายไปเอาลาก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 มาซ้ายไป โอ้โหเตี้ยนะครับแต่ว่า เตะแรงเอาเข้าอีกไม่เข้าอย่าหยุดนะกัปตันทีมอย่าหยุดนะเอาซ้ายได้ เอาล็อกไว้นายตีได้กี่ทีตีได้หรือเปล่าเอาเสียบไปดอกหนึ่ง มาไม่ปะทะเอาซ้ายไป เร็วเร็วกัปตันทีมอย่าอย่าลังเลอย่าลังเล
อ่ะอยากจะทำอะไรต้องทำเลยนะครับเวลายังเหลืออีกสองนาทีเต็มครับ อ่ะขยับหาช่องครับกัปตันทีมลูกลูกศิษย์แล้วก็เป็นลูกชายของพี่ไทยแลนด์ซ้ายมาซ้ายคืนซ้ายมามา คู่นี้แลกแข่งกันไฟแลบเลยครับ
โอ้โหโอ้โหนี่ครับ มายกห้าผ่านมาครึ่งทางครับมาคู่ขี้อยู่นะครับเขาบอกแดงเหลื่อมนิดๆแต่ว่าอย่าเพิ่งมั่นใจจนเกินไปครับ
โอ้โหลูกนี้เตะแล้วคืนไม่ได้ด้วยนะครับ ไฟแดงนะครับแก่นอุบลคืนไม่ได้ด้วยเอาเอาอีกเอาอีก เอาอีก เอาซ้ายไปซ้ายคืนเอาจับบิดมา บิดไหนแล้วไหนแล้วอย่าล้มนะคนไหนล้มนี่โอกาสเสียเปรียบมีสูงเลยนะครับ
โอ้โหบีบหัวใจครับ แฟนมวยชอบใครครับ แก่นอุบลจะอุบลอามาวิ่งมาเตะซ้ายครับผลักออกไป ส่วนกัปตันทีมนี่สกลนครครับ ทุกทีซ้อมอยู่เชียงใหม่นะครับแต่ว่าไฟนี้มาเก็บตัวอยู่ที่พระรามสามครับพีเคแสนชัยครับอีกห้าสิบห้าวิครับ
โอ้โหอะไรๆก็เกิดได้นะครับเอาซ้ายไปเอามาไม่รู้ว่าชัดๆลูกไหนชัดๆนะครับ มาโอ้โหไม่เข้าแล้วนะครับน้ำเงินก็ไม่เข้านะครับกัปตันทีมนะฝ่ายแดงแก่นอุบล ก็ไม่เข้าแล้วเหมือนกันนะครับเต้นแล้วโอ้โหลูกนี้แหละมากรรมการอึดอัดเลยนะครับในเรื่องการให้คะแนนเนี่ยนักมวยเจอเจอนักมวยแบบนี้แล้วก็มันต้องอึดอัด
ครับโอ้โหเรียกว่ามาคู่นี้แฟนๆนี่มองต่างมุมเลยครับตอนนี้ภายในเวที มาฝ่ายหนึ่งหลายๆคนก็ชี้แดงหลายๆคนก็ชี้น้ำเงินครับอาหมิง
นี่แหละครับดูทั้งเมืองนะครับขอบคุณนะครับโตโยต้าเคมอเตอร์ด้วยนะครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ด้วยไทยทัพอาสานะครับชูชีพปรีโภคาสมพรเก้ารัศมีโชตินี่ดรอภิชาด้วยนะอ้าวลุ้นรายการนี้ตลอดทั้งเมืองสจโต้งสจเอกสจหลายอ้าวที่ประจีนนะครับดูทั้งเมืองอะ มาดูคู่นี้นะครับนี่แหละครับคู่มวยต้องยกให้ณัฐเดชนะครับเสียโบ๊ทนี่เอาออกคู่มวยมานี่อึดอัดแฟนทุกรายการทุกงวดเลยอะนะต่อยดูดีดูดีตลอดนะครับหมดยกสุดท้ายรอสักครู่นะครับฝ่ายแดงแก่นอุบลน้ำเงินกัปตันทีม อ้าวดูใบแรกก่อน ข้ามมาใบที่สอง ข้ามมาใบสุดท้ายไปไหนอึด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 ไปไหน แดงนะครับไปที่ฝ่ายแดงนะครับแก่นอุบลพอหลักบุญ